โอเคครับกราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกอริลล่าทีวีครับผม โอเคครับ เห็นไหมครับนี่ skin ปืนนะครับ เอ็ก เอ็ม แปด นะครับ Shark นะครับผม ทุกคนอยากได้ครับ น้องๆทุกคนอยากได้ skin นี้ไหมครับผม โคตรเท่เลยบวก damage สองบวกแม่นยำด้วยนะครับ ถ้าใครได้ไปนี่โหรูดหัวมันเลยนะครับผมก็พี่จะบอกวิธีนะครับ แล้วก็จะเป็นทางส่วนของนี่เลยท่า Booyah นะครับผมนี่ท่าเชียร์นะครับ แล้วก็ท่า Booyah แบบนี้นะครับ แจกฟรีทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกวิธีการรับนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูแนะนำให้ดูให้จบนะครับ พี่จะบอกรายละเอียดรับไอเทมถาวรทั้งหมดเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย วันนี้มาเร็วนะครับ คลิปสั้นๆ แต่ได้ใจความนะครับผมขอให้น้องๆรับชมให้จบนะครับ เพราะว่ารายละเอียดแน่นเป๊ะนะครับผมโอเค เรามาดูกันนะครับผม เกี่ยวกับกิจกรรม FFCF นะครับผม FFCS ดิครับผมนี่นี่เราจะได้แล้วนะอีก login ตีสี่พี่ก็จะได้ skin รถนะครับสำหรับคนที่ login ไม่ครบเจ็ดวันสิ้นสุดพรุ่งนี้นะครับผมก็จะไม่ได้ skin รถนะครับผมและทางด้านของวันที่ยี่สิบเก้าก็คือนี่ครับประมาณตีห้าหรือเที่ยงนะครับเราจะได้บอร์ดใหม่กันนะครับผมนี่เลยโคตรเท่เย็ดเค motherfucker นะครับผมเป็นบอร์ดใหม่เป็นบอร์ดเหมือนโดนนะครับผมเข้ามาแค่เพียงแค่เข้ามาวันที่ยี่สิบเก้าเราก็จะได้ครับสำหรับคนที่โทเค็นยังไม่ครบนะครับหมดเขตไปแล้วนะครับสำหรับนี้แต่ไม่ต้องเสียใจไปครับผมเรามีตัวสำรองถึงวันที่หกกันเลยกับโทเค็นนะครับไปหาใน map นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสุ่มในเกมนะครับก็คือวิ่งหาตาม map ก็เก็บเอาสู้ๆนะครับเพื่อชุดชุดเซตที่มันเป็นแบบ FFCS ชุด Unlimited Edition นะครับผมก็รีบๆทำให้ได้นะครับผมกับชุดนี้เลยแล้วก็ทางด้านของระเบิดนะครับระเบิดบางคนบอกมันไม่ได้แจกครับมันแจกนะครับแจกวันนี้นะครับวันที่สามสิบนะครับประมาณบ่ายๆนะครับมันจะเป็นโทเค็นให้เป็นแรกนะครับผมนี่เลยต้องทางด้านโทเค็นอันนี้เลยเห็นไหมนี่คือเอาโทเค็นมาแลกระเบิดตัวนี้เป็นการสังหารนะครับแล้วเอาโทเค็นจากศพนะครับมาแลกนะครับระเบิด FFCS นะครับผมของกิจกรรม Free Fire Continent อะไรเนี่ยไปแล้ว <laughs> โอเคช่างมันก็ถ้าหากใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยพี่จะบอกรายละเอียดนะครับว่าเราจะได้ท่าทางยังไงนะครับผมหนึ่งเลยนะครับผมท่าทางนี้นะครับผมโอ้โหมันลึกเหลือเกินลึกมาก แป๊บนึงครับ โอเคเจอแล้ว นี่นี่ท่ากองเชียร์ Free Fire นะครับผมอย่างนี้นะครับผม นี่มันจะแบบเป็นเหมือนแบบ เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็แบบเป็นแบบโฟมนะครับผมเดี๋ยวจะบอกนะครับว่ารับยังไงนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วฟังรายละเอียดแล้วเราพวกเราต้องร่วมมือกันนะครับ ช่วยกันนะครับผมเราถึงจะได้ทั้ง skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด แล้วท่าทาง Let's Go นะครับผม พรุ่งนี้นะครับ วันที่ยี่สิบเก้านะครับผม ให้เรานะครับประมาณบ่ายสองครับ ให้เราเข้าไปชมไลฟ์สดของการ stream นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะให้เราดูนะครับผม การแข่งขันนะครับของทีมที่เข้าไป ชิงนะครับผมรอบชิงของทีมไทยนี่มีสามทีมนะครับผมอย่าอย่าอย่านะครับ ทีมไทยไม่ใช่สามทีมนี่มีเยอะนะครับผมพี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ อี วี อ่า อี วี ด้วยนะอะไรก็ไม่รู้ว่าสีฟ้านะก็ทีมไทยเหมือนกันนะครับผมโอเค ประมาณหนึ่งแสนเราจะได้ท่าทางสองแสนเราจะได้ชุดตัวละครนะครับผมเป็นชุดเป็นชุดแบบชุด Limited Edition นะครับไม่ชุดไม่ชุดชุดตัวละครขออภัยครับ แล้วก็ สองแสนห้านะครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนสองแสนห้าก็จะได้ที่เปลี่ยนชื่อกับบัตรเลเวลสามแสนเนี่ยสำคัญครับ เราต้องช่วยกันครับ เราจะได้ skin เปิด เอ็กซ์ เอ็ม แปด ที่รูดหัวมันมาก แล้วก็ลูกซอง Limited Edition นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่ login ไม่ครบเจ็ดวันก็คือว่าวันที่สามสิบก็เหลืออีกวันหนึ่งนะครับผมมันคือวันเก็บตกนะครับ ก็อยากให้เล่นทุกวันเนาะเพื่อเราจะได้ skin รถนะครับ มันไม่ได้ขายนะครับ มันเป็น Unlimited Edition นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็ช่วยได้ช่วยกันนะครับผมกับกิจกรรมนะครับ วันที่ยี่สิบเก้าบ่ายสองครับช่วยกันดูนะครับ เราจะได้ท่าทางทั้งหมดด้วยกันทั้งประเทศเลยไม่ว่าเราจะมีโทรศัพท์กี่เครื่องเปิดให้หมดเลยครับผม เชื่อถ้าเกิดทุกคนร่วมมือกันเราได้แน่นอน ได้ยกเซิร์ฟนะครับผมได้ยกเซิร์ฟเซิร์ฟไทยได้ทุกคนครับ ขอแค่สามแสนคนเนี่ยช่วยกันดูเนี่ย พี่ว่าได้แน่นอน แต่เกิดเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ ชุดเอโลกอ่ะไม่ได้นี่สำหรับสำหรับท่า Booyah นะครับ พี่จะบอกว่า กิจกรรมไม่มามาวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะครับ ฟังดีนะครับ เล่นวันหนึ่งนะครับ จบเกมมันจะสุ่มนะครับ สุ่มให้กล่องแต่ละกล่องครับ เพื่อไปสุ่มได้กล่องได้ท่าทาง Booyah แบบนี้นะครับ ฟังดีนะครับสำหรับคนที่มาดูถึงตอนนี้สำหรับคนที่ skip ไปก็ปล่อยเขานะครับ เขาก็ไม่รู้นะครับผม เล่นนะครับ วันที่หนึ่งวันจนถึงวันที่เจ็ดครับ น้องจะได้ท่า Booyah นะครับผมก็คือมันจะเป็นกล่องให้สุ่ม ถ้าโชคดีก็คือจะได้ท่า Booyah เลย แต่เกิดไม่ได้ก็คืออดนะครับ ก็จะเป็นพวกตั๋ว diamond กล่องกล้องแกล้งอะไรไปไงแต่ขอให้เล่นสักนิดนึงครับ ถ้าถ้าได้ถ้าได้ท่า Booyah มา ไม่ต้องเสียใจไปครับ ถ้าเกิดวันนี้ได้ไม่ได้ฟรีภายภาคหน้าเอามาขายก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแต่ถ้าเกิดน้องดูคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยแล้วกดติดตามนะครับผมรับรองครับ ได้แน่นอนครับ พี่อวยพรนะครับผมวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดครับ โอเค อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราอ่าอย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้ตีสี่ตีห้าพี่ก็จะได้แล้วนะครับ เกี่ยวกับ skin รถนะครับผมของพี่ ไอ ดี พี่นะ พี่ก็ไม่เคยพลาดนะ พี่บอกแล้วนะครับผม แต่พี่ขออย่างเดียวนะครับ พรุ่งนี้บ่ายสองช่วยกันดูให้ถึง สามแสนนะครับ เพื่อ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ของเรานะครับ สีเหลืองนะครับผม แล้วก็ท่าทาง Let's go นะครับผม สำหรับใครที่อยากได้กล่องศพนะครับ เป็นรูป FFCS นะครับ นี่นะครับ เล่นตัวนี้ให้ครบนะครับ แล้วก็เอาไปจุดคบเพลิงให้ครบของพี่ก็ครบแล้วนะ ดูนะ นี่ไง ครบแล้วทั้งหมดมีการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบสี่ นะครับผม เราก็จะได้นี่เลยนี่เห็นไหมนี่เลยอะไรเนี่ย มันเป็นกล่องศพนะครับผมก็สวยงามกันเลยทีเดียว ก็ไปเล่นได้นะครับผม ก็คือขอให้เล่นแหละ พี่บอกก็คือขอให้เล่นนะครับ ถ้าไม่เล่นก็ไม่ใส่ใจก็ไม่เป็นไรครับ แต่พี่ก็อยากให้ได้ทุกคนครับ โอเคสำหรับคนที่อยากได้คาตานะของเรนโกคุนะครับผมก็ดาบพิฆาตอสูรของทางฝั่งเสาหลักเพลิงนะครับ ไปโจมตีเลยครับเอ็นมุนะครับผม ก็ต่อจากนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่ด้วยและอย่าลืมร่วมมือกันดูนะครับผม เอ็กซ์ เอ็ม แปด ของเรา